สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่รับสู่ช่อง นาทีที่ข่าว ครับ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นลุงพันธ์นะ ลุงพันธ์ได้กลับบ้านนะครับนะไปอยู่กับครอบครัว เป็นระยะเวลาสามเดือนมั้งเห็นแกว่าช่วงปิดเทอมแล้วมั้งครับนะช่วงปิดเทอมแกก็อยากจะมีเวลาอยู่กับลูกๆ นะครับ ได้มีเวลาอยู่กับลูกๆแล้วก็อยู่กับครอบครัว ซึ่ง เราจะมาเท้าฟาร์มนิสัยแล้วก็ประวัติของลุงพันธ์ให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังกัน นะครับวันนี้ผมก็คิดถึงลุงพันธ์นะเพราะว่าช่วงที่ผมอยู่อ่ะ ลุงพันธ์เป็นมิตรภาพที่ดีมากๆแล้วก็เป็นคนที่ นิสัยดีคนหนึ่งเลย เป็นคนที่ อัธยาศัยดีแล้วก็มนุษยสัมพันธ์ที่ดี นะครับแต่มาวันนี้นะครับลุงพันธ์ได้กลับไปนะครับลุงพันธ์ไม่ได้ออกจากทุ่งนานะครับเขากลับไปทำธุระแล้วเขากลับมานะครับซึ่งลุงพันธ์ก็ต้องมีภาระที่ลุงพันธ์จะต้อง เอ่อ ดูแล นะครับ วันนี้ก็เลยก็จะมาทำคลิปนะครับถึงลุงพันธ์นิดหนึ่งคิดคิดถึงเขานะ คิดถึงแกในเมื่อในวันล่าสุดก็กอดกอดลุงพันธ์นะครับ ในวันที่ผมเข้าไปหาป้าหาลุงก็ได้กอดลุงพันธ์ก็ลุงพันธ์เป็นเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ เป็นพี่ที่ดีนะครับเป็นคนที่ไม่ถือตัว ลุงพันธ์เป็นคนที่มีความรู้ในการพูดลุงพันธ์มีลุงพันธ์มีทักษะในการพูดแล้วก็ เป็นคนเฉลียวฉลาดที่ ที่ที่ดีเลยนะครับนะแต่บางครั้งแกก็แกล้งแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรแต่เวลาแกพูดน่ะ จะเป็นจังหวะฉากโคน มันเป็นคำพูดของเหมือนคนของผู้ใหญ่ ที่ที่พูดเรียบเรียงคำพูดออกมาทุกๆครั้งที่เวลาไปโต้วาทีต่างๆนานาก็จะเห็นลุงพันธ์เนี่ยเป็นคนที่พูด มีลักษณะ ตรงไปตรงมาแล้วก็ ชัดเจนนะครับ อุปนิสัยของลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือคนหนึ่งนะครับก็เป็นเป็นเป็นเพื่อนของพูดง่ายคือเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของคุณลุงลุงพันธ์เนี่ยอายุห้าสิบฝ่าแล้วห้าสิบแล้วห้าสิบฝ่าแล้ว ลุงพันธ์เป็นคนที่ไม่ถือตัวนะครับเป็นเป็นเพื่อนของลุงพลยามทุกยามอะไรก็อยู่กับลุงพล ไม่เคยทิ้งลุงพลไปไหนไม่เคยทิ้งป้าไปไหน เป็นคนที่หยอกล้อเล่นกันเหมือนเพื่อนเล่นกันเหมือนคนในครอบครัว เล่นกันเหมือน คนสนิทนะครับซึ่งลุงพันธ์เนี่ยก็อยู่กับลุงเนี่ยมานานมากๆนะครับมาก่อนผมอีก มาตั้งแต่ขี่มอไซค์เวฟคันเก่าๆมาแล้วก็ ที่กกอกผมนี่เอ๊ะผมฟังของไมค์ทีนะ ซึ่งซึ่งในช่วงที่ลุงพันธ์เข้ามาเนี่ยผมฟังของไมค์ทีเนี่ยก็ลุงพันธ์เล่าให้ฟังแหละ ขี่มอไซค์เก่าๆมาทำ YouTube เป็นอาชีพที่ตัวเองรัก ผมเคยถามลุงพันธ์นะครับ ว่าทำไมลุงพันธ์ถึงมาอยู่กับ มาทำ YouTube อยู่กับอยู่กับลุงกับป้า ท่านก็เล่าให้ฟังว่า มันมีหลายหลายองค์ประกอบที่ลุงพันธ์ไม่เห็นด้วย แล้วก็ลุงพันธ์ก็สงสาร สงสารสงสารลุงกับป้า แล้วก็ ช่วงนั้นไม่มีกระแส แกก็เลยก็เลย อยากจะเข้ามาลองดูลองมาทำดูก็เห็นเพื่อนยูทูบเบอร์เยอะ แกก็เลยมานะครับ ก็ด้วยฟาร์มที่อยู่กันมามันมีความผูกพัน กันมา ความรักความช่วยเหลือกันความเกื้อกูลกันเหมือนพี่เหมือนน้องช่วยเหลือกันมาตลอด ลุงพันธุ์เป็นคนที่นิสัยนี่สุดยอดมากๆนิสัยดี มีเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยพูดมีปัญหาอะไรก็ไม่ค่อยพูด แกก็จะเก็บไว้คนเดียว เก็บไว้คนเดียวแล้วแกก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะพูดกับใคร แกเป็นคนขี้แกเป็นคนขี้เกรงใจครับพูดง่ายๆคือลุงพันธุ์เป็นคนขี้เกรงใจ นะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้นะครับ ลุงพันธุ์กลับไปอยู่ครอบครัวมันเป็นเรื่องที่คนที่ทุ่งนาคงคิดถึงอะ แต่ว่าเขาก็คงไม่มีอะไรหรอกเขาคือจะกลับไปแค่ ไป มีเวลาให้กับ ลูกๆแกแค่นั้นเอง ให้ลูกแกนะครับนะ นะครับก็ผมก็เป็นกำลังใจกับลุงพันธุ์เสมอนะครับเจอหน้ากันก็ยกมือไหว้กันแล้วก็กอดกันนะครับลุงพันธุ์นานๆเจอครั้งหนึ่ง ก็คิดถึงแกเหมือนกันนะครับนะลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อซึ่งเป็นคนที่ เป็นแขนเป็นขากับนายช่างใหญ่เราเลย <coughs> นะครับ เป็นแขนเป็นขาวันไหนถ้าอยู่ด้วยกันถ้าไม่ไม่ <coughs> ไม่โต้วาทีกันนี่ไม่ใช่ ลุงพันธุ์ก็จะชอบแกล้งนะช่างใหญ่ชอบแย่ช่างใหญ่เวลานั้น นะครับชอบเล่นกันชกมวยกันอะไรกันคือทำท่าทางให้ให้ยูทูบเบอร์มีคอนเทนต์ในการถ่าย ลุงพันธุ์ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีความจริงใจ ต่อ ลุงช่างกับป้ามากๆเราสัมผัสได้ครับเราสัมผัสได้เลย เราไปอยู่เราสัมผัสได้เลย ลุงจะเป็นยังไง อะไรยังไง ลุงพันธุ์ไม่เคยไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรไม่เคยถือสาไม่เคยเป็นคนที่ เข้าใจ ในบริบทของเขาทั้งสอง ลุงพันธุ์เคยพูดกับผม อยู่คำหนึ่งว่า พี่ เรามาอยู่ตรงนี้เขาสองคนเจอเรื่องราวที่มันหนัก กับสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันต่างกัน เขาสองคนน่ะหนัก แต่เราอะ มันไม่หนักอย่างเขา แกก็อธิบายเหตุผลของแกมาให้ผมฟังคุยกับผม หลายๆอย่างเมื่อล่าสุดก็คุยกับผมก่อนที่ผมจะขึ้นขึ้นไปสกลนคร ก็ได้โทรคุยกับแก แกก็พยายามคุยกับผมด้วยให้กำลังใจ ให้กำลังใจผมแล้วก็ไลน์มาไลน์มาหาผมแล้วก็ให้ ช่วงที่ผมเป็นพระให้โยมพี่สู้ๆให้ผ่านอุปสรรคไปได้ แล้วก็เตือนสติผมได้อย่างดีในช่วงที่แกบวชเป็นพระอยู่ที่วัดบ้านเดื่อ แกก็ก็ไลน์มาหาผมก็บอกว่าผมก็ยังนับถือเคารพพระนะ เคารพลุงพันธ์เสมอคิดถึงนะก็คุยกัน ลุงพันธ์เป็นคนขยันครับเป็นคนขยัน ต้นมงต้นไม้ที่อยู่รอบองค์ปู่แกก็เป็นคนซื้อมา เอฟ ซี ให้ซื้อแกก็ซื้อมา แกอยากให้องค์ปู่ออกมาสวยนะธรรมชาติธรรมชาติในสไตล์ของแกนะ แต่บางครั้ง <laughs> แต่บางครั้งก็ แกก็อยู่ไม่สุขอ่ะวันๆทำนู่นทำนี่ทำไปเรื่อยทำอะไรของแกไปเรื่อยเปื่อยที่ที่ทุ่งนา จนคนในทุ่งนารักนะครับเพื่อนๆที่ทุ่งนารักลุงพันธุ์เพราะว่า ลุงพันธุ์แกเป็นคนที่ นิสัยดีมากๆคนหนึ่ง ที่ผมอยู่กันมาเนี่ยอยู่กันมาสอง สองปีฝ่ากับสามปีผมอยู่กับผมอยู่มาปีหกสาม นะผมอยู่มาตั้งแต่ปีหกสามสามปีแล้วที่อยู่กันมาเนี่ย ลุงพันธุ์ก็เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ตลอดไป ผมเข้ามาตอนแรกแรกยังไงลุงพันธุ์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับนี่คือลุงพันธุ์ไทยไม่นอกนอกไทยไม่นอกเด้อ ที่ เข้ามาอยู่ตรงนี้ เป็นช่องช่องหนึ่งที่ผม เห็นแล้วเสมอต้นเสมอปลายกับทุกๆคน นะครับ ก็ผมได้ไปดูคลิปนะครับของหลายๆช่องที่ทุ่งนาแล้วว่า ลุงพันธุ์นะครับขอมาทำภารกิจสามเดือนแล้วก็จะกลับมานะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย นี่ ลุงพลออกอาการเมื่อลุงพันธุ์ต้องกลับบ้านเกือบครึ่งปี <laughs> นี่สินะครับก็ มันเป็นความน่ารักนะครับนะ ก็ อยากจะพูดถึงกันในทางที่ดีเพราะว่าแกเป็นคนดีจริงๆลุงพันธุ์แกเป็นคนดีจริงๆโอเคครับคลิปนี้ก็มานี้ครับนะสวัสดีครับ